สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อเช่นเคยครับผมแนวทางตัวเลขพ่อบินเดี่ยวครับ เลขล่างเด้อครับพี่น้องเลขล่าง ครับหลังจากที่เดินดีมากครับพี่น้องเนาะต่อเนื่องมา ว่าหันรุดไปครับผมเลขพ่อบินเดี่ยวครับจังใดก็อย่าเผลอครับผมเลขบนเพิ่นกับเขาที่ตัวเด่นซีอยู่ครับพี่น้องตัวเด่นซีอยู่ครับผม ครับเอาไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อบินเดี่ยวครับเมื่อว่างหันเพิ่นกับเขาเลขอ่าเหรียญอยู่เด้อครับผมที่เลขนางเอาของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ ครับเลขอ่าเหรียญสตังค์ครับผมสตังค์แดงครับเข้า ครับจังใดกะ งวดนี้ไปรับชมรับฟังไปรับชมรับฟังน้ำกันครับพี่น้องเนาะว่าพอจะให้เลขชุดใดครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางกับเลขพ่อบินเดี่ยว ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับผม ครับผม
ครับพ่อ ครับ เอาครับพ่อครับผม สำหรับคลิปนี้ มีที่เด็ดเลขอ่าชุดใดเนาะครับพ่อ
อือชุดนี้ก็เอาล่างปกติแหละเพราะว่ามันกลับมาโดนแล้วมันก็ก็หลุดงวดเดียวเนาะ
แม่นครับผมเลขลาง
อืม
ว่าหันเลขนั่งเอาเขาไว้เด้อพ่อ
พอ พวกนั้นเลขไอ้สตางค์แดงเหรียญนั่นก็ยังอยู่
เลข
เอฟ ซี เขาเพิ่งคุยกันไปวังสกี้นี่
ครับผม
อืม
อันเพิ่นก็จะเอามาเฮ็ดคือเก่าเนาะพ่อ
เอามาเอามา
โอ้ครับครับ
เดี๋ยวพักพวกมาอีกหลายคนอยู่หลายหมู่อยู่หลายเหรียญหลายอย่างอยู่
ครับผม โอ้ได้กันเต็มๆเลยพ่อเนาะ
อืม
เลขสตังค์แดง
แต่ว่าน้องแมวบ่เข้าวะ
น้องแมวบ่เข้าครับพ่อ
อืมเข้าสตางค์แดง
ครับ เลขล่างครับผม สูตรเดินดีมากมาหลุดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยังว่าปีกายนี่ก็บ่หลุดเลยจังซั่นสิคุยได้หรือเนาะ
ครับ
บัดนี้ว่าอยากอาย เอฟ ซี เด้บัดนี้ว่าซั่นดอก <laughs>
<laughs>
บ่สมราคาคุยแล้วมาเอาตอนนี้มาหักล้ำกันไว้ซั่นตายนอกยกหานะไว้ซั่นดอก
ครับ
ว่ามันบ่คือบ้านคือเมียงเพิ่นบ้าซั่นล่ะกันเตียวศูนย์ใส่มันแม่นบ่ว่า
เอา สู่ต่อพ่อ
กำลังของอืมกำลังของศูนย์ลงลงลงมาดีๆมาตลอดมาจังได๋จังว่ามาหล่นตุบลงบัดเดียว
ครับ
แต่ว่ามันผิดแล้วก็ดีแล้ววะแต่ว่ามันสิบ่ได้ผิดซ้ำนะ
แม่นแม่นครับผม
อืมเพราะว่าเลขไอ้ สูตรดับน่ะมันบ่ได้ดับติดต่อกันดอกเด้ มันบ่คือสูตรไอ้ เดินดีเด้สูตรเดินดีมีโอกาสโดนดุ
ครับ
เขาดุเออเขาดุแล้วก็โดนโลนดุอันนี้มัน มันโลนนี่มันสิโลนเที่ยสองเที่ยแต่ละปีแต่ละปีมันก็แค่นั้นเอง
โอ้คือว่าเน้นที่ว่าเลขเลขตัดออกนะพ่อเนาะ
เออก็นี่ล่ะเลขไอ้ไอ้บ่น่าลงทุนนี่ล่ะตัดมันออกเลขตัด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 ออกมันก็เหลืออยู่แค่นั้น
ครับ
อืม งวดนี้ก็ว่ามันมีความมั่นใจบ้าบ่เก่าเก้าสิบเก้าหรือเอาแม่มร้อยโลดบัดนี้สองคู่นี่
<laughs> ครับผม ครับ
<laughs> โอ้ยอยากให้
เอา
เอฟ ซี ดีว่าซั่นดอกว่าสมราคาคุยเนาะซั่นดอกลงอีกบ่เหงือว่าซั่น
ครับ
<laughs>
<laughs> ครับ
โอ้
เอาลงคือเก่าพ่อสู่ต่อสู่ต่อครับผม
ใจอ่อนเพื่อนเลย เอออยากให้เพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยว เอฟซี
แต่ว่า
ก็คอมเมนต์มาได้ดิ
เห็นพอว่ามันนั่นสูตรมันยาวแล้วก็มันหลุดสักครั้งหนึ่งครับผม
อืมก็ว่าก็เพราะว่ามันโดนแล้วมันยันมันหลุดเด้อยันมันหลุดเด้อโอ้เอาอีหลี
ครับ
อ้างบัดนี้ก็เอาล่างก่อนเนาะ
ครับพ่อ
อืมพอได้ไปจับลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
อืมเอาเลขติดล่างเอาสี่ตัวบัดนี้สองห้าแปดเก้า
สองห้าแปดเก้า
อืมเอาวิ่งล่างสองกับห้า
วิ่งล่างสองกับห้า
วงกลมไปเลขห้า
ครับผม
อืมหนึ่งจับคู่บัดนี้
ครับ
ชุดเต็มเอาชุดเต็มไปไกลนั่นแหละเจ้าคอยวงเอาเนาะชุดเต็มมีหกคู่ทั้งเบิดน่ะนะ
ครับพ่อ
อืมอ่าเอาสองห้า
สองห้า
สองแปด
สองแปด
สองเก้า
สองเก้า
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
วงไปสองไอ้วงไปที่ห้าสองแล้วก็ห้าแปด
ห้าสองห้าแปด
อืมตัวสองตัวนี้สิเป็นตัวยืนหลักตลอดละ
ครับพ่อ
อืม
ตัวยืน ห้าสองห้าแปด ครับมาครบ หาเลขติดล่างนะพ่อแม่นมาครบล่างก็ถือว่าเวียนกันได้นี่แหละเนาะครับผม
อืม เออก็ลิ้นกันในนั่นแหละมันจังไหนมันก็ต้องมาสองตัวแล้ววันนี้เลขดับก็สิอยู่ได้แล้วล่ะ
ครับ ดับหกตัวดีพอ
ดับหกตัว
ครับ เน้นสองห้ากับห้าแปดเด้อครับพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
เออตัวหนึ่งส่งเออกันตัวหนึ่งส่งหนักขี้เหลี่ยมอยู่กับแม่นหนึ่งนั่นแหละ <laughs> ให้เบิ่งฮอดเลาะๆใกล้มือซะก่อน
หนึ่งที่พอ
เออ
หนึ่งนี่เป็นหู <laughs> เป็นหูอยากจิตเพื่อนอยู่ที่พอ
<laughs> นักขี้เหลี่ยมอยู่หนึ่งอะ
<laughs>
แต่หมู่อื่นตัวอื่นน่ะบ่บ่นักขี้เหลี่ยมหรอก
ครับผม
เด็ดขาดไปโลด
ครับพ่อ
อืม
นี่แหละครับพี่น้องยังไงก็สูตรเดินดีมากสะดุดแล้วก็กลับมาเดินดีอีกคือเก่าครับพี่น้องอย่าเผลอเด้อครับผม ครับ
บ่กล้าหลุดซ้ำหรอกติ
ครับผม
ตามสูตรตามเบิ่งมาทุกปีทุกปี
เดินต่อครับผม จึงได้เลข อ่าที่เด็ดต่างๆอย่าลืมเด้อครับพ่อเลขสตางค์เลขนั่งเอาครับผม
เออเดี๋ยวอันนั้นก็พวก เอฟ ซี เพิ่นมาเพิ่นก็สิมาพุ่นล่ะเลาะๆใกล้สงเลาะสงกรานต์นั่นแหละ
อืมครับพ่อ
อืมจังได๋ก็ให้ทันแท้วันที่สิบหกนะ
ครับเฮ่ใส่สงกรานต์เนี่ยพ่อ
อ่า
ครับ
สงกรานต์นี่เขาว่าเขาสิมาพักอยู่รีสอร์ทไอ้ไอ้อุทยาน
ครับผม
มรดกโลกพอสงกรานต์เสร็จแล้วเขาจะค่อยสิกลับเขาก็สิเอาเขากันถือเลขก็สิเอาเงินกลับตัว
แม่นอยู่ครับพ่อครับ
ของของการของ เอฟ ซี วะ
ขอให้มาเด้อครับผม
เอออำเภอชัยวัฒน์ก็มาหาได้สองคน
ชัยว่าน
อืม
โอ้
เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นก็เลยเป็นไอ้นั่นกันนั่นล่ะ
ครับ
เอฟ ซี คือกันน่ะเพิ่นรู้จักกันกับไอ้คนแถวกระทุ่มแบนแถวปทุมน่ะ
ครับพ่อ
อืมมื้อมื้อนี้ล่ะมาตอนตรงไอ้สี่ห้าโมงเช้า
อืม เพิ่นก็ อั่น มาเล่นนำรึจั่งใดพ่อ
มาเล่นน้ำแล้วก็เพิ่นมีเสือกมีหยังจังซี่นะเพิ่นมีของเออพวกไอ้เหรียญล้อหาเหรียญสร้างอิหยังจังซี่นะก็มาคุยกันอยู่อืม
ครับ ครับพ่อ โอ้ จั่งใดก็งวดนี้น่าจะมีทีเด็ดหลายหลายอย่างอยู่เด้อครับพี่น้อง
แต่ว่าเราก็เอาหลายบ่ได้ดอกเราก็เอาอย่างเออเอางวดละคู่หรือสองคู่แค่นั้นแหละ
น่าสิเข้มข้นอยู่ <laughs> อืม
ความเป็นเลขนางเอามันก็ต้องมันบ่หลายคู่ดอก มันก็มีเลขสามตัวสองตัวเท่านั้นเองมันบ่คือเลขสูตร
ครับพ่อ ครับ
อืม
นี่แหละครับผมสำหรับเลขล่างพอเลขบนก็อย่าถิ่มเด้อครับพ่อจั่งใดก็ อั่น มื้อใดพอเฮ็ด
เลขบนเนี่ย อืมเลขบนก็เดี๋ยวจับไปให้ไหม
ได้ ครับ เอาเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อบินเดี่ยวส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับ ครับผม ครับ อยู่ดีมีแรงครับพ่อ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขของพ่อบินเดี่ยวเด้อครับพี่น้องครับ เลขล่างครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะเลขล่างเพิ่นครับถือว่าเดินดีเด้อครับผมเพิ่งสะดุดไปว่าหันครับ สองห้าแปดเก้าครับผมงวดนี้สองห้าแปดเก้าครับ สิบหกเมษายนหกสิบเจ็ด ครับตัวเด่นตัววิ่งจะเป็น สองกับหาเด้อครับพี่น้องสองกับห้าครับ ชุดสองตัวล่างครับผมสองห้าสองแปดสองเก้าห้าแปดห้าเก้าแปดเก้าครับผมครับเลขวิน สองห้าแปดเก้านี่แหละครับพี่น้องครับ เด่นไปที่สองห้ากับห้าแปดครับผม ครับเอาก็ติดพอไว้เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขอ่าล่างครับผมเลขบนเลขนั่งเอาเลขเหรียญ ครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้อง สิบหก เมษายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ